จับตาให้ดีนะครับเศรษฐกิจโลกปีหน้าเนี่ยเติบโตต่ำครับจุดเสี่ยงของไทยอยู่ตรงไหน ปัญหาเชิงโครงสร้างจะแก้ไขได้อย่างไรทำไมไทยโตต่ำลงทุกๆปีเดี๋ยวกี้จะวิเคราะห์จากทาง KKP มาเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับรวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามมาไว้ หรือว่าจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปคุยเรื่องของบทวิเคราะห์ทางด้านเศรษฐกิจของไทยในปีหน้าจากทาง KKP ครับจะจบปีกันแล้วนะครับนักลงทุนหลายคนเนี่ยก็มองไปยังปีหน้าว่าไทยในทิศทางเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรหุ้นเนี่ยจะราคาขึ้นบ้างหรือไม่ ต้องบอกเลยว่าในปีนี้เนี่ยอาจจะเติบโตได้ไม่ดีนักนะครับมีปัญหาเรื่องหนี้ครัวเรือนค่อนข้างสูงที่ 90% การส่งออกที่ดูไม่ค่อยดีนักเศรษฐกิจโลกชะลอตัวนะครับรวมถึงนะตัวเลขเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะขึ้นสูงอีกด้วยครับและซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีบทวิเคราะห์จากทางดร.พิพัฒน์เหลืองนิมิตชัยท่านเป็นกรรมการผู้จัดการหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์กลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรนั่นเองครับอย่างแรกนะครับท่านมองว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยค่อยๆฟื้นตัวจากสภาวะโควิดนะครับแต่ว่ากำลังเนี่ยค่อยๆจะแผ่วลงไปเรื่อยๆหลายสถาบันเนี่ยก็มีการคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจไทยนะครับตอนนี้เนี่ยก็จะโตไม่ถึง 3% ไปแล้วครับและในปีหน้ายังมีความเสี่ยงที่รออยู่นะครับอันดับแรกเลยนะดร.พิพัฒน์บอกว่าโลกเนี่ยไม่ได้ถดถอยนะครับแต่จะชะลอตัวครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหลายปีที่ผ่านมานะครับเงินเฟ้อค่อนข้างสูงดอกเบี้ยเนี่ยก็ต้องสูงไปด้วยแต่การที่ดอกเบี้ยขึ้นสูงแบบนี้นะครับมันทำให้เกิดตัวทางแยกครับคือโลกฝั่งหนึ่งนี่นะฮะยังคงอยู่ได้เศรษฐกิจตัวเลขเนี่ยเติบโตค่อนข้างดีเลยนะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาแล้วก็แผ่วไปเยอะครับถ้าให้พูดชัดๆก็คือว่ามีประเทศที่เป็น emerging market นะครับหลายประเทศเลยเดี๋ยวที่การเงินค่อนข้างเละเทะเงินเฟ้อหนักๆขึ้นดอกเบี้ยเศรษฐกิจพังยับนะครับแต่ประเทศยักษ์ใหญ่เช่นอเมริกาเนี่ยก็ยังคงมีตัวเลข GDP ที่ดูดีอยู่ครับจากการประมาณเศรษฐกิจล่าสุดนะครับจากกองทุน IMF เนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจโลกเลยปีหน้าจะเติบโตได้ประมาณ 2.9% ครับก็คือใกล้เคียงกับปีนี้นะแล้วก็เผลอๆเนี่ยอาจจะเติบโตช้ากว่าปีนี้ซะด้วยซ้ำนะครับถึงแม้ว่าอเมริกาจะมีตัวเลขที่โดดไปถึง 4.9% นะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ตัวเลขที่ยั่งยืนอะไรน่าจะลงกลับไปประมาณ 2% ครับหลังจากผ่านเวลามานับปีนะครับหลายคนก็เริ่มมองว่าเฮ้ยการเกิด recession หนักๆแรงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วอาจจะเป็นหน้าตาแบบ soft landing นะครับก็คือเศรษฐกิจเนี่ยค่อยๆชะลอลงไปครับแต่ก็ตามนะครับก็เป็นข้อยกเว้นในฝั่งของสหรัฐอเมริกาที่ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยมันเติบโตแซงก่อนหน้าโควิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่การขึ้นดอกเบี้ยรุนแรงแบบนี้เนี่ยมันเป็นการดึงนะฮะให้ค่าเงินสหรัฐอเมริกาเนี่ยแข็งค่าขึ้นมากๆเพราะมีเงินไหลเข้ามาครับทำให้ประเทศอื่นๆเนี่ยจำเป็นต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามไปด้วยถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยากขึ้นก็ตามนะครับแต่พอพี่ใหญ่ขึ้นทุกคนก็ต้องขึ้นไทยเราก็ต้องขึ้นเหมือนกันถึงแม้เงินเฟ้อเราจะต่ำมากๆก็ตามปัจจุบันนะครับตัวเลขดอกเบี้ยของอเมริกาเนี่ยอยู่ที่ 5.5% นะครับซึ่งสูงมากๆนะการที่ประเทศน้อยๆเนี่ยต้องทำการขึ้นดอกเบี้ยให้เท่าเทียมหรือสูสีที่แบบป้องกันค่าเงินอ่อนนี่นะครับก็ทำให้กดดันการเติบโตของประเทศเหล่านั้นครับและนี่คือสิ่งที่ดร.เขาพยายามชี้แจงให้ฟังนะครับนั่นคือเกิดการ divergence ครับประเทศอเมริกาก็ยังเข้มแข็งอยู่แต่ประเทศอื่นๆเนี่ยก็ค่อนข้างซึมเศร้าอ่อนแอลงไปเรื่อยๆหากในประเทศไทยของบ้านเรานะครับก็มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปด้วยนะทำให้การฟื้นฟูของเราเนี่ยที่แบบจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ยก็ถูกแรงดอกเบี้ยเนี่ยกดดันลงมาด้วยนะทำให้ฟื้นตัวช้ากว่าที่คาดเอาไว้ครับและถ้าหากมองไปยังปีหน้านะครับดร.ก็ยังบอกว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้ายังมีความเสี่ยงอยู่ครับแบ่งเป็น3ประเด็นหลักๆได้แก่นะครับ1คือการฟื้นตัวที่ยังไม่ทั่วถึงและก็ไม่ได้เท่าเทียมกันครับมีการคาดการณ์นะครับว่าภาคบริการเนี่ยจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นได้ครับและขณะที่ภาคการส่งออกเนี่ยก็กลับมาดีขึ้นนั่นเองแต่สิ่งที่ต้องระวังคือด้านของการบริโภคครับตอนนี้การบริโภคภายในเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นักเพราะการฟื้นตัวโดยรวมเนี่ยจะคนเปราะบางนะครับแล้ว GDP ของไทยเนี่ยยังไม่ฟื้นตัวกลับเข้าไปในช่วงปี 2562 หรือว่าก่อนหน้านั้นเลยก็เรียกว่าในขณะที่อเมริกาเนี่ยเขาฟื้นกลับมาแล้วนะแต่ไทยยังฟื้นไม่เท่าจุดเดิมครับซึ่งในฝั่งของแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจในปีหน้าเนี่ยนะครับทางดร.ก็เชื่อว่าเป็นภาคการท่องเที่ยวครับปีนี้นะจบที่มัน 27-28 ล้านคนปีหน้าเนี่ยจะคาดการณ์ถึง 30 ล้านคนนะครับแต่ว่าถ้ามองจริงๆเนี่ยแรงของการท่องเที่ยวก็ค่อยๆเบาแผ่วลงไปเรื่อยๆครับและถ้าหากท่องเที่ยวเนี่ยมันถึง 30 ล้านคนไปแล้วเนี่ยจะถามว่าจะเอาอะไรเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ไปข้างหน้าได้ต่อเพราะถ้ามองย้อนไปใน10 ปีที่ผ่านมานี่นะครับเอาท่องเที่ยวออกไปเนี่ยเศรษฐกิจไทยเติบโตช้ามากโดยเฉพาะ2ปีหลังๆนี่ครับถ้าท่องเที่ยวออกไปเนี่ยเศรษฐกิจไทยแทบไม่ฟื้นเลยครับต่อไปดูในภาพของการส่งออกนะครับจะเห็นว่าภาคการส่งออกเนี่ยเติบโตติดลบนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าดร.บอกว่าส่งออกเนี่ยทำได้ดีแล้วนะครับเพราะว่าฐานที่ปีที่แล้วเนี่ยมันค่อนข้างสูงแต่ปีหน้านี่ครับเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยอาจจะเติบโตได้ช้าลงสิ่งนี้กระทบต่อการส่งออกไทยเหมือนกันครับต่อไปนะครับสิ่งที่ดร.กังวลนั้นคือเรื่องของการบริโภคครับถ้าหากมองจริงๆเนี่ยสินเชื่อของเราไม่ได้โตนะครับเป็นสัญญาณของเศรษฐกิจแผ่วครับอันนี้จุดหนึ่งที่น่าเป็นห่วงเลยนะครับเพราะว่าการบริโภคภายในประเทศและการลงทุนที่ส่งสัญญาณชะลอตัวเนี่ยค่อนข้างชัดเจนรวมถึงตัวเงินเฟ้อของเราเนี่ยค่อนข้างต่ำที่ 0.6% นะครับมันสะท้อนเห็นว่าเราเนี่ยไม่มีแรงส่งครับก็กล่าวได้ว่าพอเงินเฟ้อมันต่ำเนี่ยมันแสดงว่าเงินมันค่อนข้างฝืดนะครับโมเมนตัมการเติบโตการบริโภคการจับจ่ายอะไรแบบนี้มันก็จะตึงๆนะครับไม่เหมือนกับประเทศอื่นๆที่เติบโตด้วยเงินเฟ้อนะ 3.4% มันก็เป็นการสะท้อนนะครับว่าอุปสงค์หรือว่า demand ของเราเนี่ยนะครับมีความแผ่วจริงๆครับซึ่งก็ยังมองอีกอย่างว่าไทยเราเนี่ยมีความจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแต่ว่ารูปแบบไหนอีกเรื่องหนึ่งนะอีกประเด็นนึงครับก็มีสัญญาณที่ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่จากตัวเลขของทางการขยายตัวของสินเชื่อธนาคารครับซึ่ง 2-3 ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเติบโตติดลบครับนั่นก็หมายความว่าในภาคของการปล่อยกู้เนี่ยนะครับค่อนข้างตึงตัวอย่างมากคำถามก็คือว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะเติบโตได้อย่างไรนะครับหากการปล่อยกู้สินเชื่อเนี่ยมันค่อยๆลดน้อยถอยลงไปแบบนี้ก็เพราะเรานี่เรื่องของตัวครัวเรือนค่อนข้างเยอะนะครับ SME เนี่ยก็มีปัญหาด้วยแถมทำให้ธนาคารเนี่ยไม่กล้าที่จะปล่อยกู้เยอะๆฮะในมุมของทางรัฐบาลนะครับก็มีแผนการในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะปัจจุบันยังไม่ได้ชัดเจนมากนะว่าผลของนโยบายจะเป็นอย่างไร ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ครับซึ่งเรื่องนโยบายเนี่ยก็ถือว่าเป็น key สำคัญของปีหน้าเลยครับเป็นต่อไปเนี่ยดรพูดถึงจุดเสี่ยงนะครับด้านราคาพลังงาน ซึ่งประเทศของเราเนี่ยเป็นประเทศที่นำเข้าน้ำมันนะครับถ้าหากราคาน้ำมันสูงเนี่ยเราก็รับภาระที่หนักหน่วงไปด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าปีหน้านี่ครับเกิดการสู้รบกันเนี่ยราคาน้ำมันเติบโตสูงขึ้นเนี่ยอันนี้เป็นความเสี่ยงที่ส่งผลกระทบด้านลบต่อเศรษฐกิจไทยได้นะครับและสุดท้ายที่น่ากังวลครับเป็นปัญหาระยะยาวนั่นคือปัญหาเชิงโครงสร้างนั่นเองนะครับต้องเร่งแก้ครับที่ดรพูดกล่าวไปข้างต้นเนี่ยเป็นประเด็นในระยะสั้นนั่นคือในราวๆปีหน้านะครับแต่ว่าหลักๆจริงๆเนี่ยคือปัญหาเชิงโครงสร้างด้านอายุครับในอดีตเนี่ยดรเล่าให้ฟังนะครับว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยเคยเติบโตถึง 7% ต่อปีนะครับจากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็นการส่งออกนะครับเหลือเติบโตประมาณ 5% ครับและพอเกิดวิกฤตการเงินทั่วโลกก็เหลือเพียงแค่ 3% เท่านั้นนั่นหมายความว่าเทรนด์การเติบโตของ GDP ไทยเนี่ยนะครับก็สารบัญเตี้ยลงไปเรื่อยๆดังนั้นหากเรามองไปในอนาคตข้างหน้านะครับเทรนด์นี้ยังคงเดิมนะคือยังค่อยๆน้อยต่อลงไปถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนการแก้ไขทั้งโครงสร้างเนี่ยนะครับการเติบโตจะต่ำลงไปกว่าเดิมเรื่อยๆครับอย่างที่ดรบอกไปนะครับว่าถ้าหากวันนี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยกลับมาจากตัวเลขท่องเที่ยวแล้วเนี่ยอะไรจะเป็นตัว engine of growth นะครับหรือว่าเครื่องจักรในการเติบโตตัวต่อไปล่ะต้องแก้ไขโครงสร้างปรับเปลี่ยนอย่างไรเพื่อให้ศักยภาพของเศรษฐกิจไทยเนี่ยถูกยกระดับไปได้ดีกว่านี้ครับตอนนี้นะครับประเทศไทยเนี่ยเจอแรงกดดันอยู่ 4 ประเด็นครับ1คือโครงสร้างประชากรที่เปลี่ยนไปเป็นสังคมผู้สูงอายุนะครับ Aging Society 2ครับความสามารถในการแข่งขันครับทำอย่างไรไทยจะดึงดูดการลงทุนได้และ3ครับเรามีหนี้ครัวเรือนที่สูงแล้วก็การเติบโตค่อนข้างช้าและข้อ4ครับกระแสเรื่องกรีนต่างๆนานานะครับรักโลกแบบนี้เนี่ยหลายคนให้ความสำคัญเพิ่มขึ้นนะครับแต่ไทยเนี่ยจะวางตัวเองอยู่ตำแหน่งไหนครับซึ่งดรจะเน้นย้ำอีกนะครับว่าปัญหาเชิงโครงสร้างเนี่ยนะครับมีความสำคัญมากกว่าระยะสั้นนะและเป็นสิ่งที่คนเนี่ยต้องช่วยกันตั้งคำถามนะครับและช่วยกันแก้ไขต้องช่วยกันคิดนะครับว่าเราเนี่ยจะยกระดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยได้อย่างไรและนี่คือโจทย์อันดับหนึ่งของไทยครับก็จบแล้วสำหรับบทวิเคราะห์นะครับจากกรรมการผู้จัดการหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของทาง KKP นะครับเกียรตินาคินก็เรียกว่าได้มุมมองเยอะนะครับที่เอามาฝากกันใครอยากดูเต็มๆเนี่ยก็ไปดูที่ทางกรุงเทพธุรกิจได้ครับเพื่อนๆเขียนว่ากันบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ครับและขอเวลา1วินาทีนะกดติดตามช่องนี้ถึง1ล้าน sub ไปเลยครับต่อไปที่จะฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับผมมี premium content เป็นห้องในวงในกด add มาได้ข้างล่างนี้เลยครับขอบคุณทุกคนสุดท้ายที่นั้นกว่าก็เลยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add LINE มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the When you left, it was cold.